ต้องถือได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งอีกคนหนึ่งที่มีผลงานในอดีตทั้งงานร้องเพลง งานแสดงหนังสำหรับราชาเพลงพูดในเมืองไทยในอดีตคุณตาเพลินพรหมแดน ต้องเรียกว่าคุณตาเพลินเพราะอายุอานามของแกก็ปาเข้าไป 80 กว่าปีแล้ว คุณตาเพลินถือได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งในอดีตเพียงไม่กี่คน ที่มีความเป็นอยู่อย่างสบายในช่วงบั้นปลายของชีวิตโดยที่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรสำหรับประวัติของคุณตาเพลินก่อนที่จะโด่งดังระดับประเทศ ชีวิตของคุณตาก็ไม่ได้แตกต่างจากนักร้องลูกทุ่งท่านอื่นๆ ที่กว่าจะดังได้ก็เลือดตาแทบกระเด็น คุณตาเพลินมีชื่อจริงว่านายสมส่วนพรหมสว่าง เกิดที่บ้านกิโล2อำเภออรัญประเทศจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งปัจจุบันก็ได้แยกออกมาเป็นจังหวัดสระแก้ว เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 12 เดือนมิถุนายน ปี 2482 ปัจจุบันอายุได้ 84 ปี ถึงแม้ว่าอายุจะเยอะ แต่คุณตาเพลินก็ยังแข็งแรงอยู่เลย เป็นลูกชายของคุณพ่อปลื้มกับคุณแม่ตุ่นพรหมสว่างมีพี่น้องทั้งหมด 8 คน เรียนจบชั้นประถมจากโรงเรียนศรีอรัญโยไทย พอเรียนจบชั้นประถมก็ไปบวชเป็นเณร จากนั้นก็ได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดเศวตฉัตรกรุงเทพจนสอบได้นักธรรมโท หลังจากนั้นจึงได้ลาสิกขาบท แล้วก็ได้มาช่วยพ่อแม่ทำนาอยู่ที่บ้านเกิด เนื่องจากคุณตาเป็นคนที่มีนิสัยชื่นชอบการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจมาตั้งแต่เด็กๆ พอไปทำไร่ทำนาคุณตาก็จะร้องเพลงตลอด ถือว่าเป็นการฝึกฝนไปในตัว จากนั้นเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มเวลามีการประกวดร้องเพลงที่ไหนคุณตาเพลินก็จะไปสมัครเข้าประกวดร้องเพลงตลอด ก็จะมีชนะบ้างแพ้บ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ส่วนมากจะชนะเสียมากกว่า หลังจากนั้นก็ได้เข้ามาร้องเพลงเชียร์รำวงในคณะรำวงคณะตาเหมือน จากนั้นในปี 2503 คุณตาเพลินก็ได้ทราบข่าวว่าครูจำรัดวิภาตวัฒน์หัวหน้าวงดนตรีชุมนุมศิลปิน ประกาศรับสมัครนักร้องทางสถานีวิทยุยานเกราะ คุณตาเพลินจึงลองไปสมัครคัดเลือกดูบ้างเผื่อฟลุก ซึ่งในการประกวดในครั้งนั้นไม่มีนักร้องคนใดชนะเลิศแต่ครูจำรัดก็ได้คัดเอานักร้องที่ร้องได้ดีที่สุด ผลปรากฏว่าการประกวดในครั้งนี้ คุณตาเพลินก็ร้องเพลงได้ดีที่สุด คุณตาเพลินจึงได้เข้ามาอยู่กับวงดนตรีชุมนุมศิลปิน มาอยู่ในระยะแรกๆคุณตายังไม่ได้บันทึกแผ่นเสียง พอมาอยู่กับครูจำรัดด้วยความที่ขยันทำงานทุกอย่างไม่เคยเกี่ยงและซื่อสัตย์ทำให้ครูจำรัดท่านก็เมตตาคุณตาเพลินมาก ทำให้คุณตาเพลินได้เป็นนักร้องบันทึกแผ่นเสียงในเวลาต่อมา ได้ร้องบันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกก็คือเพลงสมัครด่วน ในตอนนั้นคุณตาเพลินยังใช้ชื่อเดิมก็คือนายสมส่วนพรหมสว่างอยู่เลย ต่อมาครูจำรัดก็ได้ตั้งชื่อใหม่เป็นเพลินพรหมแดน หลังจากที่อยู่กับครูจำรัดได้พักใหญ่ ผลงานเรื่องที่ 3 ในปี 2515 ก็คือเรื่องระเริงชน จากนั้นในปี 2522 คุณตาก็ได้แสดงเป็นพระเอกในหนังเรื่องแค้นไอ้เพลินแสดงคู่กับนางเอกก็คือวิยดาอุมารินในเรื่องคุณตาเพลินให้เสียงพากย์ของตัวเองอีกด้วยสำหรับผลงานทางด้านการแสดงหนังของคุณตาเพลินทางช่องก็ไม่แน่ใจว่าคุณตาแสดงหนังทั้งหมดกี่เรื่องคุณตาเพลินจะเป็นคนที่มีรูปร่างสมชายชาตรีมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้วนั้นก็เป็นเพราะว่าคุณตาเพลินเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่เสมอนั่นเองจากการที่คุณตาเพลินได้สร้างผลงานในวงการมาอย่างยาวนานแล้วก็ยังได้สร้างประโยชน์ให้กับบ้านเกิดอีกมากมายทำให้คุณตาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประเภทดนตรีไทยลูกทุ่งในปี 2555 ถึงแม้ว่าในปัจจุบันคุณตาจะหยุดการร้องเพลงไปแล้วก็ตามแต่คุณตาก็ยังคงรับเชิญไปร้องเพลงตามงานกุศลต่างๆอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากเนื่องจากอายุมากแล้วผลงานที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาจังหวัดสระแก้วได้แก่การบูรณะวัดกิโลสามหรือวัดศรีอุทัยให้เป็นวัดธรรมยุตประจำอำเภออรัญประเทศและได้ยกที่ดินบางส่วนให้กับเทศบาลอรัญประเทศเพื่อขยายโรงเรียนเทศบาลกิโลสองในด้านชีวิตครอบครัวคุณตาเพลินพรหมแดนสมรสกับคุณยายสกุลตลาพรหมสว่างซึ่งคุณยายมีส่วนช่วยเหลือคุณตาในตอนที่ทำวงดนตรีจนประสบความสำเร็จในการทำวงดนตรีโดยนำชุดโชว์แบบฝรั่งมาออกแบบให้หางเครื่องในวงจนเป็นที่ฮือฮาในยุคนั้นคุณตาเพลินมีลูกสาวเพียงคนเดียวเท่านั้น